ว้าวพบกันอีกแล้วนะคะกับ MM Barbie วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ Love Skin นั่นเองนะคะ เราจะมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับการทาเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ ก็จะมี 3 ตลับนี้ นี่ 1 2 จะคล้ายๆกันนะคะ 3 นี่แพ็กเกจเขาจะน่ารักมากให้ดูเลยนี่นะคะ ก็เป็นทาก่อนนอนสลับกันนะคะ ตลับละคืน คืนนี้อาจจะอันนี้ คืนต่อไปอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าใช้ทีละตลับนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการครีมบำรุงผิวหน้าในเนื้อบางเบาผสมนะคะ แล้วก็ช่วยสำหรับผิวขาวใสลดฝ้าจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำนั่นเองนะคะ มีสูตรประสิทธิภาพสูงมากทีเดียวค่ะ เราก็สามารถใช้ได้นะคะ ต่อไปเลยใครที่ชอบแต่งหน้ารองพื้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราควรจะทานี้ก่อนนะคะ ทาแป้งโฟม SPF 60 PA บวกๆนั่นเองนะคะ ใช้ทาผิวหน้าก่อนออกแดดเพื่อปกป้องรังสี UV และปรับผิวให้ขาวเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ เราแบบทาเซรั่มก่อนแล้วถึงจะแต่งหน้านะคะ นั่นเองนะคะ เพื่อแบบว่าแบบเป็นเหมือนแบบว่าครีมข้างในของเราก่อนอะให้ทาลงไปก่อนอะนั่นแหละ แล้วก็ถึงจะแต่งหน้าเพื่อให้มันดูแบบแมทขึ้นอะไรเงี้ย แบบหน้าขาวใสนะคะ ต่อไปเลยก็เป็น BB กลูต้าทาตัวทากันแดด นะคะ ก็คือเราก่อนออกจากบ้านใช่ไหมคะ เราก็ทาครีมทั่วไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้กลูต้าคือกลูต้าก็รู้กันอยู่แล้วทำให้ผิวขาว แล้วก็จะมาดูกันว่าเนื้อครีมข้างในเนี่ยเป็นยังไง กระปุกน่ารักมาก ข้างหน้าเขียนว่าสตรอเบอรี่นะคะ นี่อาจจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่เล็กๆนิดนึง ก็จะมาเปิดดูกันก่อน โอ้โห นี่จ้ะ เป็นสีชมพู นี่เห็นปะ สวยสวย สวยน่ารัก กลิ่นหอมด้วย หอมมาก หอมละมุนละไม เวอร์เวอร์ แต่หอมจริงหอมนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่น้ำหอม แต่ว่ากลิ่นก็แบบหอมธรรมชาติ เป็น BB กลูต้าทาตัวนะคะ สำหรับแบบว่าทารองตัว คือมันจะไม่วอกมาก คือเราทาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็คือแบบอาจจะขาว คือไม่ได้ขาวโดดเด่นขึ้นมาจะขาวใสอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ ต่อไปคือเราก็มาดูกันเลยสำหรับการทาตัวไปแล้ว แล้วก็มาดูว่าพอกตัวตอนกลางคืนเนี่ยเป็นยังไง เป็นกลูต้าสาหร่ายสีเขียวพอกตัวตอนกลางคืน อันนี้เขียนไว้แบบคือกลัวลืม คือมีหลายกระปุกมากไงคะ เป็นของ Love Skin เหมือนกัน เราจะมาดูครีมข้างในเลยว่ามีอะไรกันนะคะ นี่ ประสิทธิภาพก็คือจะเหมือนกัน คือเราทาไปเรื่อยผิวมันคือจะนุ่ม จะแบบไม่แข็งกระด้าง หรือแบบว่าไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผิวแบบจะนุ่มเลยนะคะ จับไปคือนุ่มแล้วก็ใสขึ้น คือใส่ทีละนิดนิดนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีเขียวนะคะสำหรับสาหร่ายของมันเลยทีเดียวค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นกลูต้าสาหร่ายสีเขียวพอกตัวตอนกลางคืน สำหรับ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนี้นะคะ ก็คือไม่ได้อะไรมาก คือจะมีทั้งตอนเช้าตอนกลางคืน พอกหน้าและพอกตัว คือมันเป็นปกติที่เราต้องแบบใช้ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ นี่ ก็คือแพ็กเกจคือน่ารักมาก แล้วก็คือกลิ่นก็ดีนะคะ คือไม่ได้เหม็นและไม่ได้หอมจนเกินไป คือไม่ได้ใส่น้ำหอมค่ะ คือเขาคุณภาพดีมากจริงๆค่ะ คือใช้แล้วคือแบบสิวไม่ขึ้นค่ะ แบบแอมเป็นคนที่แพ้ง่ายคือสิวก็ไม่ขึ้น คือชอบเป็นคนที่ชอบแบบแต่งหน้าเยอะ แล้วก็แต่งหน้าทุกวัน ก็คือต้องใช้ครีมพวกนี้คือบำรุงค่ะของ Love Skin เขาดีมาก ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทีเดียว คืออาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือ2อาทิตย์ครั้งก็ได้ คือเราก็จะมานี่ ใครๆก็คงเคยเห็น อะไรอะไรมีปีก เทวดาหรือนางฟ้านางฟ้าสิคะ ก็เป็นที่มาร์กหน้านางฟ้า คือแอมใช้ประจำมาก คือราคาไม่แพงมากด้วย นี่สำหรับนักศึกษาคนทำงานอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ คือแบบมันจะมีหลายกลิ่น อันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่นเลมอน ใครที่ชอบแบบเลมอนเลมอนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบพอกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะน่าทำให้แบบนุ่มอะ คือแบบตอนแรกก็แบบพอกไปทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือใครจะทิ้งแบบเป็นชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วพอเราใช้เสร็จเนี่ย คือเราเอาออกเสร็จใช่ไหมคะ ไอ้ที่แผ่นหน้า แล้วมันจะมีครีมข้างในอยู่ก็คือแช่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็แบบมาทาตอนสุดท้าย ทาทาทา แล้วถึงจะล้างน้ำเปล่าออก คือมันจะนุ่มจริงๆ จริงๆ ไม่ได้โกหก อันนี้นะคะก็เป็น คล้ายๆเหมือนแคนตาลูปเลย เป็นสีส้ม หรือเป็นรสส้มก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ อันนี้นะคะ แล้วก็ มีของโรส อันนี้คือกลิ่นกุหลาบ นี่เป็นสีแดง น่ารัก นี่ที่แอมชอบปรับปลื้มมากสุด กลิ่นองุ่นสีม่วง คือมันแบบ หอมโดนใจอ่ะจะบอกอันเนี้ย อันนี้คือชอบกลิ่นมันนะ แต่ว่าส่วนที่สำคัญที่มันเหมือนกันคือมันเหมือนกันทุกอันนั่นเองค่ะ ประสิทธิภาพคือแบบนุ่มนุ่มเหมือนกันนะคะ ก็เป็นที่มาร์กนางฟ้านะคะ อาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งก็ได้ค่ะ เห็นไหม สำหรับวันนี้นะคะ ก็รีวิวสวยๆงามๆไปแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเราต้องรักษาจากภายในออกมาสู่ภายนอกค่ะ เพื่อให้หน้าเปล่งปลั่งนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้แอมแอมบาร์บี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย